ผู้กำกับแห่งปี
ร่วมกับใช่ครับ
เป็นรางวัลที่เท่าไหร่แล้วสำหรับเรื่องนี้ โกยไม่หยุดเลย
ครับ
อ่า
ก็แต่ก็ดีใจทุกรางวัลครับที่ได้ครับ
เอ่อนับได้นับไหมว่ากี่กี่รางวัลแล้วมีที่มีตู้รองรับหรือยังรางวัล
อ่ะมีมีอยู่ครับตู้
อ๋อมีอยู่ยังว่างยังวางหามีมีที่วางได้เนาะ
<laughs> มีที่วางได้ครับวางได้เรื่อยๆครับให้อีกเรื่อยๆเลยครับเป็นกำลังใจมากครับ
ถึงสิบรางวัลหรือยังที่รับรับมาสำหรับสัปเหร่อ
เกินอยู่ครับ
เกินแล้ว
ครับ
มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราแบบตั้งใจโอ้โห หายไปเลยไหมคะน้องเต
มัน มันเป็นกำลังใจมากๆครับมัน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 ไม่คิดว่าแบบแค่แค่ทำหนังไม่เจ๊งตอนนั้นก็โอเคแล้วแต่อันเนี้ยมันแบบทั้งทั้งทั้งทำรายได้ได้ด้วยแล้วก็ได้รางวัลด้วยอย่างเงี้ยครับมันทำให้แบบเรามีกำลังใจมีไฟที่กำลังทำต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
นี่ต้องต้องจ้างทำตู้เพิ่มไหม
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีที่วางวางไม่พอ
แล้วเราไปใส่ในตู้กับข้าวเพิ่ม <laughs> ใช่
อ่ะอย่างตาต้าเองเป็นยังไง
ตาต้าเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็มาด้วยเป็นหนึ่งนักแสดงของทางเราก็ภูมิใจกับเรา
ครับ ครับดีดีใจครับดีใจกับพี่ชายด้วยครับ ก็วันนี้ได้รับรางวัลไป แล้วก็ยังมีอีกอ่าหลายสิ่งที่เรากำลังจะทำในปีหน้า ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ดีใจกับพี่เขาแล้วบอกพี่เขาว่าเราก็ต้องเล่นทุกเรื่อง
ใช่
ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่พี่เขาจะพิจารณาเลยครับ ผม ใช่ครับ
คือรับรางวัลบ่อยไม่ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมชินแล้ว
เหมือนเดิมครับยังตื่นเต้นครับแค่ได้มาร่วมงานก็ตื่นเต้นครับใช่ครับ
แล้วตอนนี้สัปเหร่อสองไปถึงไหนแล้วอะ
แล้ว
อ่าเขียนบทใกล้เสร็จแล้วครับแล้วก็วางวันถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
ปีหน้า commit เลยว่าได้ชม
ใช่ครับปีหน้าแน่นอนครับ
มันมีความกดดันไหมต้องเตเพราะว่าสัปเหร่อหนึ่งมันดันทำไว้แบบมาตรฐานสูงมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็ผมว่าเป็นแรงกดดันที่ทำให้เราแบบแบบอยากพัฒนาตัวเองครับถามว่าแบบถามว่ามันมันจะเทียบกับกับตัวตัวภาคแรกไหมผมว่าแบบมองมองเป็นมันคนละ คนละชุดความคิดกันนะครับ feel feel นั้นครับ
แสดงว่าในอนาคตถ้าเกิดคนจะมีการเปรียบเทียบเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
โอ้ไม่ไม่ได้แบบไปควบคุมความคิดเขาเลยครับให้ให้เต็มที่เลยจะด่าจะอะไรได้เหมือนเดิมนะมันมันติได้เหมือนเดิม
แต่แต่ขอด่าคืน
แต่ขอด่าคืนครับด่าครับ
สัปเหร่อสองจะมีอะไรที่แบบมันไม่เหมือนภาคแรกหรือแบบ ยังไงบ้างไหมคะ
มันก็
นักแสดง
มัน มันมันมันได้ทุนเยอะขึ้นครับ
อ๋อ
มันได้ทุนเยอะขึ้นแล้วก็ทำให้แบบกรอบความคิดเราขยายกว้างขึ้นอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ครับอาจจะแบบอาจจะเห็นความแปลกใหม่ที่แบบไม่ค่อยเห็นในอีสานอุตสาหกรรมอีสานพยายามจะจะพัฒนาความเป็นอีสานให้มันไปสู่สู่แบบสากลได้ครับไม่รู้ว่ามันจะไปไปหรือเปล่าไปไหม
ไปไปไป
ทุนเราได้มาแบบ
มากขึ้นกว่าเดิมเป็น
มากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่
กี่เท่าได้
ก็ มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับอยู่ที่บทด้วยครับเราเราเหมือนเขียนบทไปแล้วก็เขาก็วิเคราะห์ว่าจะได้ทุนเท่าไหร่กันเนี้ยมันก็เพิ่มมากขึ้นครับก็จะมีแบบพวกอ่าพี่ๆสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนทางนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
หลักหลักห้าสิบล้านอะไรแบบนี้
ใช่ โอ้ไม่ถึงครับครับผมแค่เกินมาจากเดิมแสนสองแสนก็เยอะแล้วครับ
ตอนนี้สปอนเซอร์เข้าเยอะเลยไหมคะ
ก็ ก็ ก็เยอะครับแต่แต่แบบด้วยด้วยความเราที่เป็นอีสานก็อยากไม่ มันก็แบบเลือกที่บางตัวที่เอาเข้ามาแล้วมันบวกต่อเขาแล้วบวกต่อเราอย่างเงี้ยครับ
กลมกลืนไปกับความเป็นอีสานเราด้วย
ใช่ใช่ครับไม่ไม่แบบไม่ได้แบบ
รับไปหมด
ใช่ครับ
แสดงว่าก็ปฏิเสธไปเยอะเหมือนกัน
อ่า เขาส่วนใหญ่เขาจะปฏิเสธก่อนครับ <laughs> ไม่ค่อยปฏิเสธครับ
แต่ว่านักแสดงยังอยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่ครับอยู่ครับ
มั้งครับ
เขาอยู่กับผมทุกเรื่องครับครับ
โอเครอรอดูเนาะ
ไปรอดูนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องแต่อยู่ต่อ
นะครับ
เกิดก่อนก่อน
เกิดก่อนได้ แล้วแล้วก็รางวัลว่าว่ากับหน้าเธอ